ก็จะเลี้ยงลูก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ
วางสาวสวยนะครับ
มาอยู่ที่งานข้าวกีข้าวหลามครับวัด
แต่ นะครับก็ต้องถือว่านะครับ
บ้านเด่นดินหมีครับ พี่พี่น้องมาชมบรรยากาศครับ
อ่าที่นี่ที่
ใส่ข้าวหลามใส่ข้าวหลามครับพี่น้อง
นะครับคือเราจะ เรื่องประกาศการ
งานข้าวจี่ข้าวหลามบ้านเด่นดินหมี
อยู่นะครับ ประวัตินะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ถือว่า
แต่ละหมู่บ้านมาแข่งขันกันนะครับ
ในส่วนของข้าวจี่ข้าวหลามเนี่ยจะเป็นในส่วนของประเพณีของเขาว่าเป็นในส่วนของวิถีชีวิตตั้งแต่โบราณโบราณของเขามาเลยนะฮะ
สมัยไหนครับสมัยไหน
อ่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะฮะ
ข้าวจี่ข้าวหลามครับบ้านเด่นดินหมีนะครับ ประเพณีทำมากันตั้งนานนะครับ อันนี้กำลังใส่ข้าวหลามกันอยู่นะครับ
กลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้คุณโจ๊กคุณโน้ตกลิ่นอะไรครับกลิ่นไหม้ครับ
กลิ่นอะไรฮะ
ได้หมดแล้วนะครับ
ด้านนี้กำลังขมักเขม้นกันอยู่นะครับ
อืมได้กลิ่นแล้วนะครับ
ขมักเขม้นกันอยู่นะครับกำลังจะใส่ข้าวหลามกันอยู่นะครับ ด้านนี้
เราจะมาดูนะครับของแต่ละหมู่นะครับว่า น้ำกะทิของใครที่เดือดแล้วไม่สามารถล้นออกจากกระบอกได้นี่เราจะให้ที่หนึ่งไปเลย
งานข้าวจี่ข้าวหลามนะครับพาพี่พน้องครับมาชมบรรยากาศนะครับ การแข่งขัน ประกวด เผาข้าวหลามเผาข้าวหลามข้าวหลามเผานะครับ
เพราะจุดที่อร่อยที่สุดก็คือ
มาทั่วอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ มาแข่งกันนะครับ
ความมันของกะทิที่รออยู่ด้านหน้านะ
เผาข้าวหลามครับประกวดแข่งกันนะครับ
เฮ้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  ครับคุณตุ๊กเต้นหน่อยคุณตุ๊กเต้นหน่อย
งานข้าวจี่ข้าวหลามนะครับเก็บบรรยากาศนะครับ งานข้าวจี่ข้าวหลาม ด้านนี้กำลังจะใส่กันอยู่นะครับ งานข้าวจี่ข้าวหลามนะครับ พี่พี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ งานข้าวจี่ข้าวหลามนะครับ ด้านนี้กำลังขมักเขม้นครับ
จริงๆในในคณะกรรมการของเราเนาะก็มีคนเจ้าถิ่นหรือว่าคนสุโขทัยของเราด้วยกันในส่วนของศรีสำโรงที่ข้าวหลามศรีสำโรงเป็นยังไงบ้างฮะครูเบียร์
กำลังเอาน้ำหวานลง นะครับ งานข้าวจี่ข้าวหลามอร่อยอร่อยนะครับ อ่านี่ครับข้าวจี่ครับนี่ครับกำลังปั้นกำลังปั้นครับพี่น้อง เนี่ยกำลังปั้นครับข้าวจี่เฮาบ่ทันน่ะจี่อยู่ กำลังปั้นกำลังปั้นครับ
จริงๆตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านที่มาแข่งวันนี้
งานข้าวจี่ข้าวหลามเรา
เขาไม่ได้คัดคัดจากฝีมือที่ทำนะฮะเขาคัดจากว่าทุกท่านชำนาญในเรื่องของข้าวหลาม
กำลังปั้นข้าวจี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวจี่ข้าวจี่
เก่งในเรื่องของการกินข้าวหลาม
เอา มาดูวิธีเอาข้าวใส่
สังเกตดูได้เลยข้าวหลามทุกหมู่บ้านจะ
บั้งครับ
ลำใหญ่มาก อันนี้คัดมาโดยเฉพาะเลยนะ
ยัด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 
เนื่องจากว่าเขารู้ว่ากรรมการเป็นครูฟุกมา
อ่านะครับ คุณโน้ตขอข้าวหลามแบบ ใหญ่ๆพิเศษนะครับ
ด้านนี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มเผาแล้วครับด้านนี้
เพราะว่าจะไม่อิ่มนะครับ
บรรยากาศนะครับ เอายัดยัดยัดแล้วครับ งานข้าวจี่ข้าวหลามนะครับ
เอาฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับครูแซค
มีที่เดียวครับในจังหวัดสุโขทัย
ครูแซคเป็นลมหรือยังนะ
งานข้าวจี่ข้าวหลาม
ครูแซคเป็นลมหรือยังนะครับ เอามีหน่วยปฐมพยาบาลหรือเปล่าครับตอนนี้ครูแซคไม่ไหวแล้วนะครับ
อ๋อด้านนี้กำลัง กำลังปั้นข้าวเหนียวครับ ปั้นข้าวจี่อยู่ครับ เอามาดูวิธีเอาข้าวใส่ข้าวหลามครับ ใส่บ้างครับ เอาในด้านนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มมาลงแล้วครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมีรางวัลพิเศษด้วยนะครับคุณโอ๊ตครับจะมีข้าวหลามหมู่ไหนที่ยาวที่สุด
อ่า
นะครับเออ
งานข้าวจี่ข้าวหลามนะครับ
เราจะมีนะครับส่งข้าวหลามที่ยาวที่สุดนะครับของหมู่ตัวเองนะครับจะมีการแข่งขันกันนะครับหมู่ไหนยาวนะครับ
แข่งขันเผาข้าวจี่ข้าวหลามนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครูหนูครูหนูได้ไปดูละไปวัดความยาวของข้าวหลามแต่ละหมู่บ้านแล้ว
ได้แล้วครับ ตอนนี้ชอบที่สุดคือเทพนมนะครับที่หนูชอบของเทพนมนะครับ
อ่า
ยาวสะใจจังเลยนะครับ
เออ
อ่า
เผาข้าวหลามเยอะที่สุดในโลกครับ บ้านเด่นดินหมีครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เผาข้าวหลามนะครับ เยอะที่สุดในโลกนะครับ เอาด้านนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดี
ก็อย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าหลังจากที่
ครับผม